สาม สอง หนึ่ง โอเค ชนะแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง win เรียบร้อย สวัสดีครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ กับ Trader Hero by โค้ชเดช นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนเทคนิคการเทรดในตลาด โอ ที ซี นะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะเทรดในตลาด โอ ที ซี กัน แต่อาจจะ เทรดได้บ้างไม่ได้บ้างถูกไหมครับ วันนี้จะมีเทคนิคดีๆนะครับในการที่จะมาสอนให้ทุกคนเทรดในตลาด โอ ที ซี ให้ประสบความสำเร็จกัน แต่ก่อนอื่นที่จะเริ่มนะครับ วันนี้ผมมีเปิดกลุ่ม วี ไอ พี นะครับที่จะเป็นกลุ่มพูดคุยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการเทรด Binary Option เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ โดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้จากหน้าจอนี้ หรือกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย จะมีลิงก์ในการขอเข้ากลุ่มนะอะขอเข้ามาก่อนนะครับ แล้วมาศึกษากันสนใจแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มต้นเทรดกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นในการเทรดกันนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราจะต้องเปิดกราฟมาก่อนนะครับ สมัครโบรกเรียบร้อย สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโบรกนะครับ ให้สมัครเข้ามาได้เลยนะครับโบรก แปด เอ็กซ์ โดยกดลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ สมัครเข้ามาเรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาใช้งานกัน จะมีโบนัสให้ฟรีนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญด้วยในการเล่นนะครับ เป็นแบบ demo นะ ให้มาทดลองในการเทรดนะครับ โดยกดตามเทคนิคที่ผมจะสอนในวันนี้ก่อนก็ได้นะครับ เมื่อเราสมัครโบรกเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำไงบ้างมาดูกันครับ หลังจากที่สมัครโบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแรกที่เราเข้ามาเจอเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันจะเป็นกราฟเส้นอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างเงี้ยเราจะเทรดยากนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนนะครับ โดยการไปที่กดที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่แท่งเทียน เราจะเจอเป็นแท่งเทียนแบบนี้ มีทั้งเขียว มีทั้งแดง ถูกต้องไหมครับ แต่เราเทรดที่ time frame หนึ่งนาทีนะครับ ให้เราเลือกที่ หนึ่งนาทีตามนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ หนึ่งนาทีให้เรียบร้อยเลยนะครับ แบบนี้นะ อ่า ก็มีทั้งเขียวทั้งแดงนะครับ กราฟก็จะมีขึ้นมีลง ต่อไปเราจะไปติดตั้ง indicator กันนะครับ ไปที่ตัวชี้วัด ไปที่แนวโน้มครับ แล้วก็ไปที่ Elder Impulse System ตัวนี้นะครับ อ่า เราจะใช้ตัวนี้กัน โดยการ setting ค่านะครับ ไม่ต้องเซตอะไรเลยนะครับ กดเริ่มใช้ได้เลยครับตัวนี้ หลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับ เราจะเห็นข้างล่างเลย ก็จะมีทั้งเขียว ทั้งแดง ทั้งเทาเห็นไหมครับ อ่า เราจะใช้ตัวนี้แหละในการเทรดนะครับ เราจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปที่ moving average ครับ แล้วก็ไปที่ moving average ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยจะใช้คำว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ค่าแรกเราจะเป็น ยี่สิบห้า ครับ ส่วนประเภทนะครับ ให้เราเลือกเป็น อี เอ็ม เอ นะครับ ย่อมาจาก exponential moving average นะครับ เสร็จแล้วส่วนสีกับความหนาเลือกอะไรก็ได้ตามใจชอบนะครับ ผมชอบสีขาวนะครับ ความหนาก็เอาหนาสุดเลยจะได้เห็นชัดๆนะครับ เสร็จแล้วกดเลือกใช้ได้เลยครับหลังจากที่กดเลือกใช้แล้วก็จะได้เส้นตัวนี้มานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Elder อยู่ด้านล่างนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ว่าใช้งานยังไง อันนี้เราจะเปิดคู่เงินก่อนนะครับ เปิดหลายๆคู่ไว้ก่อนเลย เวลาสัญญาณมาจะได้ดูง่ายๆนะครับ เราจะได้ไม่พลาดตัวสัญญาณที่มานะครับ เปิดเต็มหน้าจอเลยนะ กี่คู่แล้วแต่เครื่องไหนรับได้เท่าไหร่ก็เปิดตามเท่านั้น หลังที่เรากดเสร็จแล้วนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นแบบสี่หน้าจอแล้วกันนะครับ จะได้เห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจน สี่หน้าจอแล้วนะ เราจะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาสัญญาณของ Elder มา จากที่เราได้สี่หน้าจอแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราใส่จำนวนเงินตามที่เราต้องการเทรดนะครับ อันนี้ใส่ตามงบประมาณที่เรามีนะ เพราะเราจะต้องทบประมาณสามไม้นะครับ อ่าเราต้องดูนะ แล้วก็เลือกเวลานะครับตามนี้ได้เลยหนึ่งนาทีนะครับหลังจากที่เราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรารอดูสัญญาณนะวิธีการดูสัญญาณนะครับให้เราดูว่าถ้ามีแท่งสีเทาเกิดขึ้นมาสองแท่งและมีสีอะไรต่อจากนั้นนะครับถ้าเป็นสีเขียวให้เรากดสีเขียวตอนที่แท่งสีเขียวนั้นจบแท่งพอดีอย่างตัวอย่างนี้นะครับ อ่า เราจะเตรียมตัวกดขึ้นแล้วนะครับเมื่อจบแท่งเรากดขึ้นตามไปเลยนะครับ อ่ะกดขึ้นตามไปเลยนะครับคราวนี้เรารอผลครับว่าจะเขียวชนะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรารอดูกันครับ ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแท่งสีเทานะครับอ่ะสองแท่งขึ้นไปแล้วหลังจากนั้นเป็นสีแดงให้เราเตรียมกดลงในกรณีที่จบด้วยแดงนะครับเราก็จะกดตามลงไปเลยให้มันเป็นแดงนะอ่ะเดี๋ยวเรารอดูครับว่าอันนี้ชนะหรือเปล่านะครับ สาม สอง หนึ่งโอเคชนะแล้วครับหนึ่งไม้นะครับอ่ะ คู่เงินแรกของเราวินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาคู่ต่อไปนะครับ ดูถึงตอนนี้แล้วนะครับใครนะครับที่สนใจอยากจะเริ่มต้นเทรดนะครับโดยใช้เทคนิคตามที่แนะนำไปนะครับอยากให้เข้ากลุ่มเข้ามาแล้วมาพูดคุยกันแล้วก็มาปรึกษาปัญหากันหากใครใช้แล้วไม่ได้ผลยังไงลองพูดคุยกันได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับจาก คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเรามาเจอกันในกลุ่มนะครับคราวนี้เรามาต่อกันเลยครับในคู่เงินต่อไปนะครับ สัญญาณมานะครับสำหรับคู่ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าคู่นี้กันโดยการกดลงนะครับตอนนี้ เป็นสีแดงนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกดได้เลยครับอ่าประมาณนี้โอเคเรากดไปแล้วนะครับเราก็รอนะครับหนึ่งนาทีดูว่าหนึ่งนาทีจะวินตามเทคนิคที่เราสอนหรือเปล่านะครับแค่สามสิบวินาทีนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าหากไม้หนึ่งแพ้เราต้องทบไม้สองนะครับใส่เป็นจำนวนเงินสองเท่านะครับถ้าไม่วินอีกให้เราทบไม้สามใส่เป็นจำนวนเงินสองเท่าของไม้สองนะครับเพื่อที่เราจะได้ทุนคืนด้วยนะเวลามันวินนะครับแต่ถ้าเกิดผ่านสามไม้แล้วเราจะ stop loss นะครับเราจะไม่เทรดต่อนะเพื่อป้องกันการสูญเสียนะครับเดี๋ยวรอดูกันครับว่าวินหรือเปล่านะครับใกล้หมดเวลาแล้ว สาม สอง หนึ่ง โอเค วินไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคู่ที่สองของเรานะครับมาเดี๋ยวเรามาหาคู่ต่อไปกันครับเอาละครับเราจะเจอคู่ต่อไปนะครับเป็น อี ยู นะครับตอนนี้กำลังจะปิดเขียวนะ ถ้าปิดเขียวเมื่อไหร่เราจะตามเขียวไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกัน อ่าตอนนี้ปิดเขียวแล้วอ่ะลงนิดนึงนะครับผมรีบกดเลยนะครับอ่าเราได้ราคาดีกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูว่าเราจะวินหรือเปล่านะ ใส่ไป สองพัน นะครับ อ่ะรอดูกันครับ ถ้าเราได้จังหวะที่ราคาดีเราก็ถือว่าเราได้เปรียบนะครับ รอดูว่าจะชนะหรือเปล่าโอ้โหแต่มันลงมาเยอะมากนะครับมันลงมาเยอะแบบนี้ มีโอกาสต้องทบไม้นะครับถ้าเกิดทบไม้ใส่ไปสองเท่านะครับอันนี้ผมใส่ไป สองพัน ใช่ไหมไม้แรกเดี๋ยวผมต้องตามอีก สี่พัน นะครับเดี๋ยวผมเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวผมต้องใส่เป็น สี่พัน นะครับเพื่อทบไม้นะเพราะไม้แรก สองพัน นะครับเริ่มอ่าโอเคกดเลยครับมา เดี๋ยวรอดูครับ รออีกหนึ่งนาทีครับว่าผลจะเป็นยังไง ถ้าไม่ได้ทบอีกไม้หนึ่งนะครับ จะโดนไหมรอบนี้นะครับ เรา win มาสวยๆกันแล้ว สอง คู่เงินถูกไหมครับ คู่เงินนี้คู่เงินที่ สาม ดูว่าจะ win หรือเปล่านะครับ อ่า ขึ้นสวยนะครับ ตอนนี้เขียวอยู่นะ สาม สอง หนึ่ง win เรียบร้อย โอเค สวยงามครับ สวยงาม ตอนนี้เรา win ไปคู่นะครับ เป็น สาม คู่แล้วนะสำหรับวันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมว่า สาม คู่นี้ก็น่าจะถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับการเทรดนะครับในแต่ละรอบอ่ะสรุปนะครับ วันนี้ผมเทรดไปทั้งหมด สาม คู่นะ สามารถ win ได้ทั้งหมดทั้ง สาม อันเลยนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าบางทีบางเทคนิคบางจังหวะเนี่ยอาจจะไม่ทำให้ win ได้นะครับ อาจจะเจอ loss ได้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการบริหารการเงินของเรามีผลนะ เราต้องบริหารเงินแบ่งเป็นพอร์ตๆก็ได้ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถมีเงินที่จะกลับมาสู้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่า all in อย่างเดียวแล้วหมดเลยนะ แต่โชคดีที่วันนี้จังหวะของเรากับเทคนิคของเรานั้นเข้ากับตลาดแล้วก็ win ได้อย่างสวยงามนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปประมาณ สี่ห้าพันบาทถูกไหม ในเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับ โดยใช้เทคนิคของ Elder ตัวนี้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่ม วี ไอ พี นะ ผมก็แนะนำให้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอนี้ได้เลย หรือกดลิงก์ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ซึ่งทางกลุ่ม วี ไอ พี ของผมนะครับ จะมีสัญญาณแจกฟรีด้วยนะครับ เป็นสัญญาณตัว หนึ่ง นาทีที่ชื่อว่า Predator นะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจอยากจะใช้สัญญาณนะครับ ซึ่งใช้ฟรีด้วยนะครับ แต่มีเงื่อนไขอยู่นะครับ ซึ่งสามารถที่จะทักแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับ หรือเข้ากลุ่มมาก่อนก็ได้ ลิงก์แอดมินอยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับ นอกจากจะได้ใช้สัญญาณฟรีแล้วนะครับ เราจะได้เข้าห้องเทคนิคลับด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีโค้ชสอนเป็นตารางเลยนะครับ เยอะมาก สัปดาห์ละ ยี่สิบ กว่ารอบเลยนะครับ เราจะให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้กันนะ มูลค่าของห้องนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยนะครับ โค้ชแต่ละคนนี่ถือว่าตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะครับที่มาสอนเรานะ ซึ่งเหมาะสมมากนะครับสำหรับมือใหม่ใครที่ยังเทรดไม่เป็นหรือสนใจทางด้านนี้ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้นกับเรานะครับ ถ้าหากคุณไม่คิดที่จะเริ่มก้าวเดินนะครับในสิ่งที่อยากจะทำเนี่ยคุณก็จะไม่ได้เริ่มสักทีนะครับ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปนะ เริ่มทันทีนะครับ โดยการเข้ากลุ่มเข้ามาก่อนหรือทักแอดมินเพื่อจะเริ่มใช้สัญญาณได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคที่ผมแนะนำในวันนี้นะ ใครนะครับที่สนใจทางด้านเทรดและยังไม่ได้อยากจะเริ่มต้นอยากติดตามก่อนก็ได้นะครับ ให้กด subscribe ในช่องผมไว้นะ แล้วก็กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้ ผมเวลามีคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งเตือนไปนะ จะได้ได้ความรู้และเทคนิคต่างๆด้วยนะครับ ในการศึกษาไว้ก่อน เตรียมความพร้อมไว้ก่อนก็ได้ ถ้าหากเราพร้อมเริ่มเมื่อไหร่มาเริ่มได้ทันทีสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอเทคนิคใหม่ๆกันในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ